สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ แต่สำหรับในเช้าวันนี้ก็ค่อนข้างดับฝันกลุ่มเปราะบางพอสมควรเลยนะคะ สืบเนื่องมาจากที่เราเพิ่งได้รับข่าวดีกัน เนื่องจากทางกกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการแถลงความคืบหน้าในการรับรองสสโดยล่าสุดทางกกต.ก็ได้มีมติรับรองสสทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว และต่อจากนี้ไปก็เตรียมที่จะมีการประชุมสภาแล้วก็เลือกรัฐบาลนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างแน่ชัดว่าทางพรรคก้าวไกลน่าจะได้ขึ้นตำแหน่งรัฐบาลใหม่นั่นเองนะคะ เพราะว่ามีคะแนนเสียงสูงสุดณเวลานี้ แต่ทีนี้นะคะก็มีข่าวสารที่ค่อนข้างจะดับฝันกลุ่มเปราะบางที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของเงินบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาท ซึ่งจริงๆแล้วทางพรรคก้าวไกลก็ได้มีการชี้แจงอยู่แล้วว่าเงิน 3,000 บาทไม่ได้ทำได้ทันทีนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงปีแรกก็น่าจะสามารถเพิ่มเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการจากเดิมที่เคยได้รับกันอยู่ที่600ถึง 1,000 บาทสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุก็จะได้รับเป็นบำนาญถ้วนหน้า 1,200 บาทกันก่อน กลุ่มเด็กนะคะที่เคยได้รับอยู่เดือนละ 600 บาทก็จะปรับเพิ่มเป็น 1,200 บาทถ้วนหน้าเช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับกลุ่มผู้พิการก็เช่นเดียวกันจะได้ปรับขึ้นมาเป็น 1,200 บาทในปีแรกกันก่อนนะคะ แต่ทีนี้ค่ะทางเลขาสภาพัฒน์ได้มีการชี้นโยบายรัฐสวัสดิการทั่วหน้าของรัฐบาลใหม่ว่ายังไม่สามารถทำได้เพราะว่าฐานภาษีไม่เพียงพอทั้งประเทศมีคนยื่นภาษีแค่ 12 ล้านคนแต่มีคนจ่ายจริงๆแค่ 3-4 ล้านคนเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยอมรับว่าสังคมสูงวัยได้เริ่มแล้วนะคะ และสวัสดิการทั่วหน้าเป็นสิ่งจำเป็น โดยด้านเอกชนชี้รัฐบาลก้าวไกลแม้เป็นคนหนุ่มไฟแรง ฉลาดและมีเหตุผล เตือนอย่าใช้ยาแรงแก้ปัญหาเศรษฐกิจระวังหัวใจวายนะคะ ซึ่งสำหรับข่าวสารนี้ก็นำมาจาก PPTV นะคะ ซึ่งก็ได้มีการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ได้มีการเปิดเผยในงานสัมมนา Thailand Take Off ว่าภาพเศรษฐกิจไทยในปีนี้ฟื้นตัวได้ต่อเนื่องแต่กังวลความเสี่ยงเรื่องหนี้ครัวเรือนหนี้รถยนต์หนี้บัตรเครดิตช่วงการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลหากเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยไม่มีความรุนแรงใดๆความเชื่อมั่นนักลงทุนต่างประเทศก็น่าจะดีขึ้นนะคะแต่สำหรับสถานการณ์ช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลคาดว่างบประมาณปี 2567 สามารถออกได้เร็วสุดในช่วงไตรมาส 1 ปีหน้าซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการเบิกจ่ายงบประมาณบ้างแต่ไม่มากนักหากการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีปัญหาแล้วจัดทำงบประมาณให้เสร็จสิ้นต้นปีหน้าขณะที่การจัดทำนโยบายรัฐสวัสดิการของรัฐบาลใหม่นั้นนายดนุชากล่าวว่าจะต้องทำแบบกำหนดกลุ่มเป้าหมายการจัดทำนโยบายสวัสดิการทั่วหน้ายังทำไม่ได้เพราะเงินงบประมาณไม่เพียงพอการจัดเก็บรายได้ต้องมากกว่านี้ขยายฐานภาษีให้กว้างขึ้นโดยถ้าดูตัวเลขยื่นแบบภาษีของคนไทยมีผู้จ่ายจริงเพียงแค่ 3-4 ล้านคนเท่านั้นนะคะแต่ก็ยอมรับว่าสวัสดิการผู้สูงวัยมีความจำเป็นต่อสังคมผู้สูงอายุดังนั้นรัฐบาลใหม่ต้องเน้นการปรับโครงสร้างการจัดเก็บภาษีหารายได้และทำให้ประชาชนเต็มใจที่จะยื่นภาษีอย่างถูกต้องนะคะส่วนนายเกรียงไกรเทียนนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ได้มีการกล่าวว่าจากการหารือร่วมกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็พบว่าพรรคก้าวไกลค่อนข้างรับฟังความเห็นของเอกชนเป็นพรรคคนหนุ่มไฟแรงเป็นคนมีความรู้แต่หลายนโยบายที่จะดำเนินการต้องค่อยเป็นค่อยไปโดยเฉพาะการขึ้นค่าแรงเป็น450 บาทต่อวันถ้าผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้ก็ต้องปลดคนงานผลกระทบก็จะวนกลับมาอีกครั้งดังนั้นขอย้ำว่าการแก้ปัญหาต้องไม่ใช้ยาแรงเพราะหากใช้ยาแรงเกินไปก็อาจทำให้หัวใจวายได้เช่นกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะดับฝันกลุ่มเปราะบางที่รอคอยการเพิ่มเงินบำนาญทั่วหน้าทุกคนได้เท่ากันหมดนะคะโดยปีแรกจะให้ 1,200 บาทก่อนและอีก4ปีข้างหน้าก็จะได้รับ 3,000 บาทนั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงแล้วเดี๋ยวคงต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อทางพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะเขาก็อาจจะมีนโยบายใหม่ๆดีๆหรือว่าอาจจะทำตามนโยบายเดิมที่ได้หาเสียงไว้ว่าจะต้องทำให้ได้ภายใน100วันออกมาก็ได้ซึ่งตรงนี้ยังไงแล้วเดี๋ยวเราคงต้องติดตามกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะแต่สำหรับในคลิปนี้ก็นำข่าวสารจากทางสภาพัฒน์ที่ออกมาชี้แจงว่ายังไม่พร้อมที่จะจัดตั้งเป็นรัฐสวัสดิการทั่วหน้าเพราะฐานภาษีไม่เพียงพอนั่นเองค่ะส่วนเรื่องถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งตอนนี้ยังมีหลายๆคนที่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะคะ และถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนและระหว่างนี้ไปดำเนินการยืนยันตัวตนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 26 มิถุนายนซึ่งก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2-3 วันเท่านั้นนะคะใครที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 มิถุนายนนี้จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ซึ่งจะสามารถรับเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าได้ถึง 1,200 บาทนะคะ นั่นก็คือจะได้รับเงินย้อนหลังของเดือนเมษาพฤษภามิถุนาซึ่งได้รับอยู่เดือนละ300ก็รวมเป็น900บาทแล้วก็ของเดือนกรกฎาคมอีก300บาทเพราะฉะนั้นผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่26มิถุนายนนี้จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่1กรกฎาคมและจะได้รับไปเลยนะคะสำหรับสิทธิ์การรูดซื้อสินค้า 1,200 บาทแต่ส่วนคนที่ได้รับไปแล้วนะคะก็คืออาจจะยืนยันตัวตนสำเร็จมาเดือนมีนาเมษาพฤษภาอันนี้นะคะเคยรับมาแล้วเดือนละ300 300วันที่1กรกฎาคมก็จะยังคงรับเท่าเดิมในการรูดซื้อสินค้านั่นก็คือ300บาทนั่นเองนะคะส่วนวงเงินค่ารถค่าเดินทางทั้งคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จใหม่หรือว่ายืนยันตัวตนสำเร็จมาตั้งแต่แรกนะคะตรงนี้เนี่ยได้รับเดือนต่อเดือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในวันที่1กรกฎาคมก็จะได้วงเงินสำหรับค่ารถค่าเดินทางอีก750บาทแล้วก็วงเงินค่าแก๊สหุงต้มอีก80บาทนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ใครที่ได้ฟังแล้วรู้ตัวว่ายังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนก็รีบดำเนินการยืนยันตัวตนได้เลยที่ธนาคารธกส.กรุงไทยแล้วก็ออมสินนะคะเพื่อที่จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มใช้ได้ในวันที่1กรกฎาคมโดยได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าถึง 1,200 บาทแต่ถ้ายืนยันตัวตนไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีมติออกมาเรียบร้อยแล้วว่าจะมีการย้อนหลังให้สูงสุดถึง6เดือนนั่นก็คือเราสามารถยืนยันตัวตนได้จนถึงวันที่27กรกฎาคมซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษายนมาเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าหากว่าหลัง27กันยายนแล้วเรายังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนแล้วไปยืนยันตัวตนสำเร็จหลังวันที่27กันยายนตรงนี้เราจะเหลือได้รับเพียงแค่เดือนละ300บาทคือไม่มีย้อนหลังให้นั่นเองค่ะและสำหรับในเช้าวันนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ